มันเป็นทางเที่ยว
มันหาเงินได้หลายอะไรมันทางเล่นหลาย
แม่น
เออคันมันทางเออเที่ยวปัจจุบันมาแล้วมันมาอัดมันมาซื้อเหล็กแล้วมันอัดน่ะแม่น
ไปกินคือโหงามกัน
เต็มเนาะตะกี้เนาะ
อยู่
อืม
อันนี้มัน บริเวณอยู่หันบัดของมันมันเสือหมดแล้ว วันนี้ก่อนมันสิได้ซื้อลงไปหมดทั้งหน้าที่กระจงไปมันเบิดได้ไป คือหมดที่แหละเต้าห้องที่แหละล่ะก็เป็นจงไป
คันบ่จงเพิ่นก็สิบ่ได้ขาย
เออการแน่ล่ะ
เตรียมงานมื้อแลงจ้า
วันนี้ไปสูตรของมันผู้เดียวมันอยากรอบมันก็รอบมันอยากเฮ็ดหยังมันก็เฮ็ด มันสูตรของมันได้สิ ก็เราจะบอกเว้ย ใจครับ
ฟองมันมันขูดมากกระจงไว้ใช่ไหม
ด่าซะทั้ง
ใกล้สิแล้วแล้วเอาสู้สู้
ด่าเพิ่นทั้งนี้ เปลี่ยนละเพิ่นว่าสิเฮ็ดอันใหม่ละป้า ตอนนี้สิเฮ็ดส้มเฮ็ดอีหยังขาย
ตำบ่เผ็ดเนี่ย
เออไม่กี้มันแหงบ่ไกลเลย
บรรยากาศรอบๆงานพี่น้องจ้า ใช่
ได้ ได้อีกละ
อันส่งผลงานก่อนแม่
ท้องยังไงปากกว้างๆหิว ว่าจะไปต่อคนตามันละค่ะ
บ่ได้เฮ็ดแล้วเด้ มันบ่ทัน
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดหยัง
บ่ทันแต่เฮ็ดเล็บก็บ่ทันล่ะการเป็นงาน
ป้าจะเรียกว่ามันสองชั่วโมง
เออเจ้าไปแต่เช้า เจ้าสวย
อืมจะแตก
ขนตามันมีรุ่นหนึ่งหนีบใส่เอานั้นแม่นอยู่ว่ะ
ติดตี
เออเออคือว่าเขาตัวว่ะ
ติดตีแม่นบ่
เออหั่นล่ะข่อยบ้านนี่นะ
ติดเอา
รุ่นติด
บ่ได้ติดเออบ่ได้นั่นได้ก็ได้นี่ล่ะลูกสาวเขาก็ใส่แต่นั้นนั่น
หั่นล่ะข่อยจังได้รุ่นนั้นล่ะมาใส่
คันมันนั่นล่ะเออมันซื้อมันสั่งมาไว้
มื้อแลงเจ้าไปห้านเจ้าให้เขาติดให้โลด
เนาะติด
ไว้ถามอีตา
อืม
เอาแนวมันง่าย
มันมีอยู่ว่าคนตาไหม
เออ
คุณจันก็สิบอกว่ายังมันเว้าเรื่องคนต่างเอาเผื่อ
ตีตรงลูกสาวข่อยมันสั่งแต่นั้นมาไว้มากกันนามากบางมากใดมีเบิดจุลุน นี่แน่น้อยข่อยหันนั่น มากหนามากบางมันมีเบิดเขาเฮ็ดเอาเด้อเดี๋ยวนี้
ไม่ตู้ไปอาบน้ำ
ตา
เว้าเรื่องอันไม่ตู้ไปอาบน้ำ
ตาจะติดเอาแล้วมึงก็มีว่ะ
ตะกี้มันเที่ยวไปต่ออยู่ห้านเดี๋ยวนี้มันเฮ็ดเอง